พรุ่งนี้แล้วนะครับขุนพลกิเลนผยองของเราก็จะลงทำศึกฟุตบอลสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกนัดกลางสัปดาห์เปิดสนามยามาฮ่าสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมหนีตายอย่างราชนาวีนะฮะแมตช์ที่แล้วล่ะครับกองเชียร์ของเรารวมไปถึงนักเตะสตาฟโค้ชและผู้บริหารต่างผิดหวังตามๆกันเลยล่ะครับนำ สองศูนย์ แต่ไม่สามารถคงสกอร์นั้นไว้ได้สุดท้ายถูกไล่มาตามตีเสมอในช่วงเวลาเพียงแค่สองนาทีนะฮะนักเตะของเราก็กลับมาซ้อมเหมือนเดิมครับสภาพจิตใจถึงแม้ว่าจะแย่อยู่แต่เพราะเขาเป็นมืออาชีพเขาต้องรับได้นะครับการที่เราลงมาถึงจุดต่ำสุดมันก็อาจจะเป็นแรงผลักดันให้เรากลับมาถึงจุดสูงสุดได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะก็หวังว่านักเตะของเราจะจำบทเรียนจากที่เคยผิดพลาดมาแล้วหลายต่อหลายนัดก่อนหน้านี้มาสร้างภูมิต้านทานนะครับให้แมตช์ต่อไปนั้นสามารถเล่นได้ และก็สามารถรักษาสกอร์ที่ขึ้นนำได้นะฮะอย่างทีมราชนาวีเนี่ยก็ถือว่าเขาอาจจะแย่กับทีมอื่นนะครับแต่เราก็เห็นหลายๆครั้งแล้วว่าทีมที่เล่นแย่กับทีมอื่นพอเจอทีมใหญ่อย่างทีมเมืองทองมักจะตั้งใจเล่นเป็นพิเศษและผลงานของพวกเขาก็จะเล่นออกมาดีด้วยล่ะครับฉะนั้นเราต้องระมัดระวังและเพิ่มความมุ่งมั่นความทุ่มเทจากเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ในเกมนี้ครับเพราะว่านัดนี้เราเล่นต่อหน้ากองเชียร์ของเราครับเดี๋ยวไปฟังบทสัมภาษณ์มุ้ยธีรศิลป์แดงดาและก็ตองกวินธรรมสัจจานันท์ครับ
สถานการณ์ของทีมเป็นไงบ้างครับตอนนี้ฮะหลังจากที่ช็อก
ครับ
เออ
ก็ผมว่ามัน มันพลาดมาแล้วอะไรเงี้ยมันเราก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้อะไรเงี้ยเราก็ต้อง
อืม
มองหน้าต่อไปก็ยังมีเกมในลีกยังเหลืออยู่อะไรเงี้ยครับก็ต้องพยายามทำงานกันต่อไป
อืมฮึกำลังใจนักเตะเสียไปไหมครับ
ผมว่า ก็อาจจะมีบ้างครับแต่ว่าผมว่าเรา มันไม่ใช่ครั้งแรกอะที่เราเป็น
อืม
ที่เราโดนตีเสมอช่วงท้ายเกมอะมันเป็นครั้งที่สามของ ของฤดูกาลแล้วอะมันผมว่าเราพยายามเรียนรู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นอะว่าแบบว่ามันเพราะอะไรเงี้ยแล้วก็พยายามปรับปรุงแก้ไขแล้วก็หวังว่ามันจะดีขึ้น
อืม จริงๆมันเป็นเพราะอะไรครับหลายคนบอกว่าทีมเมืองทองประมาทหรือบางคนก็บอกว่าเป็นทีมที่ไม่ค่อยอู้ไม่ค่อยมีแท็กติกเรื่องการนอนอะไรเงี้ยมันเลยทำให้ไม่มีการชะลอเกมหรือเปล่าฮะ
ผมว่ามันอาจจะเป็นจังหวะมากกว่าเพียงแต่ว่าแบบ
อืม
ผมว่า ในในบางเกมอะไรเงี้ยอาจจะมีการแบบว่า เทคนิคของเกมอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบว่า
ครับ
ไม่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 สมบูรณ์เท่าที่ควรอะไรเงี้ยซึ่งแบบ
เออ
จะเห็นว่าบางเกมอะไรเงี้ยเรานำอยู่ว่าจริงแต่ว่า เราก็ ไม่ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ครองบอลตลอดอะไรเงี้ยเราก็ยังมีโอกาสโดนบุกอยู่ตลอดอะไรเงี้ยผมว่าถ้าเราแบบเหมือนถ้าเรานำอยู่แล้วเรา
อืม
ครองบอลเยอะๆอะไรเงี้ยผมว่าเราน่าจะแบบมีโอกาสเสียประตูน้อยกว่า
ครับแล้วแมตช์กับราชนาวีนะฮะทีทีอย่างเงี้ยการฟื้นฟูร่างกายอะอย่างมุ้ยวันนี้ซ้อมเบาๆใช่ไหม
ก็ซ้อมนิดเดียวครับวันนี้
อืม
ก็วันพุธผมว่า ก็ก็ต้องแบบตั้งใจกันเหมือนเดิมพี่เพราะว่า หลังจากแบบ ที่ที่เราแบบพลาดมาในเกมที่แล้วอะไรเงี้ยก็
อืม
ผมว่าทุกคนพยายามแบบเหมือนจะแก้ตัวในนั้นเนี้ยว่าแบบ ว่าแบบสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นแบบอุบัติเหตุอะไรเงี้ยพวกเราก็ไม่ได้แบบอยากให้ตั้งใจให้มันเกิดอะไรเงี้ยผมว่า
อ่า ครับ
เราก็พยายาม จะจะแบบไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งในในเกมข้างหน้า
อ่า เขาหนีตายครับ เขาหนีตายมันก็คล้ายๆกับขอนแก่นนะฮะ มันจะทำให้แบบเราเจองานยากอีกหรือเปล่าฮะคือเขาอาจจะไปง่ายกับคนอื่นแต่มันหนักกับเรา
ก็ผมว่ามันเป็นทุกเกมแล้วใครใครเจอเมืองทองอะไรครับเขาก็แบบเหมือนเต็มที่แล้วอยากเล่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนนัดนี้ผมว่าเราเล่นในบ้านด้วยอะไรเงี้ยก็
ครับ อืม
ไม่ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างขอนแก่นอีก
ครับ
อีกครั้งหนึ่งอะพี่
อ่าฮะตอนนี้เท่าไหร่ละสิบสองลูกไปละ
ครับ
ครับก็ไล่ระดับลุ้นดาวซันโวฮะฝากอะไรถึงกองเชียร์ครับหลายคนผิดหวังมาก
ครับ ก็ก็ต้องขอโทษกองเชียร์ครับที่แบบ
อืม
สองสามนัดที่ผ่านมาอะไรเงี้ยมันมันน่าผิดหวังซึ่ง
ครับ
ซึ่งตัวผมเองก็ผิดหวัง
อืม
ถึงเราเรานำถึงแบบ เราทำงานได้ดีจนจะเก้าสิบนาทีแล้วเงี้ยแล้วมันโดนผมว่ามัน
อืม
มันค่อนข้างแบบเสียความรู้สึกพอสมควรครับก็ ก็อยากขอกำลังใจครับแฟนบอลก็อยากให้มาให้กำลังใจกันเหมือนเดิมก็หวังว่าพวกผมจะแบบ ลบข้อผิดพลาดนั้นลงได้อะไรเงี้ยก็อยากให้เข้ามาให้กำลังใจกันครับ
โอ้โหดูออกคนสุดท้ายฮะยังซ้อมเข้มต่อ
ฮะ เขาก็ ก็เพิ่งครับก็เพิ่งกลับมาก็เลยอยากจะซ้อมเพิ่มเพิ่มเติมในในสิ่งที่
ไม่มีลบ อืม ดูสภาพฮะ <laughs> ดู
<laughs> ในสิ่งที่แบบเออก็ก็ที่ไปอยู่โรงพยาบาลที่แบบพักไปก็อยากจะซ้อมเพิ่มอะไรเงี้ยครับ
อืม อ่าฮะเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้
บรรยากาศในทีมฮะ
ฮะ
พอจบเกมช็อกเลยซีนีม่าหลายคนก็ช็อกฮะตองก็นั่งดูช็อกอยู่ข้างสนาม
ก็ ครับก็ก็ค่อนข้างที่จะ
เออ
ก็ก็ อ่าคือคือก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นแต่ว่าคือเกมฟุตบอลนะครับคือเราเรา เราคือถ้าสมมติว่าเราเสียสมาธิแม้แต่นาทีเดียวหรือเสี้ยววินาทีเดียวมันก็มันก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแต่ว่าคือ
อืม อืม
คือเราก็โทษใครไม่ได้ครับคืออย่างนี้มัน
ครับ
มันก็ต้องผิดก็คือผิดทั้งทีมครับไม่มีไม่มีใครผิดใครถูกครับ
อ่าฮะ การเล่นสิบเอ็ดคนไม่ใช่ความผิดของพี่เบิ้มไม่ใช่ความผิดของพี่ใหม่
ครับ คือยังไงก็ ไม่ไม่ไม่ใช่ความผิดใครทั้งทั้งนั้นครับคือ
ไม่ใช่ความผิดของพี่ละนะ
คือยังไงเราก็ต้องรับรับผิดชอบกันทั้งทีมคือเราเล่นเป็นทีมครับผมยังไงคือยังไงเราไม่โทษกันอยู่แล้วครับผม
อืม อืมเราจะกลับมาได้ไหมครับ
คืออ่าบอลผมคิดว่ามีแพ้มีชนะคือ อ่ เราก็เราก็พยายามที่จะ ลืมแก้ไขข้อผิดพลาดก่อนแล้วก็ลืมมันไปแล้วก็พยายามที่จะ
อืม อืม
แมตช์หน้ายังไงเรายังมีเรายังมีแมตช์ที่เหลืออยู่ยังไงเราก็ต้องพยายามพยายามสู้เพื่อแมตช์ต่อไปเพื่อที่จะทำอันดับให้ดีที่สุดในปีนี้ครับผม
อืม เป็นเพราะว่าเราชะล่าใจเราประมาทหรือเปล่าครับในช่วงที่โดนตีเสมอหลายๆเกมที่ผ่านมา
ผมคิดว่าก็ก็อาจจะมีส่วนบ้างนิดหน่อยแต่ว่า
อืม
คือคือ อย่างที่บอกคือเราก็ไม่สามารถประมาทคู่แข่งได้เลยคือ
อืม
คือไม่ว่าเราจะนำเท่าไหร่ก็แล้วแต่ครับผมแต่ว่าคือผมคิดว่าในทีมก็คงไม่ได้ประมาทอะไร
ครับ อ่าโชคไม่เข้าข้าง
คือคือเล่นไปตามเกมแต่ว่าคือใช่ครับคือเราไม่สามารถยิงลูกที่สามได้เท่านั้นเองคือถ้าสมมติว่าเรายิงลูกที่สามได้เนี่ยก็คือทุกอย่างจบ
อืม
ก็คิดว่าอันนี้ก็จะเป็นบทเรียนอีกอีกครั้งหนึ่งสำหรับสำหรับทีมเราที่ว่า
อ่า
เราน่าจะไม่ต้องให้มันเกิดขึ้นอีกแล้วครับ
อ่าฮะศรัทธาของกองเชียร์ยังไม่หมดไปครับเพียงแต่ลดน้อยลงนิดหนึ่งอยากจะเชิญชวนให้ตองพูดนิดหนึ่งฮะวันพุธนี้
อ่ะ ครับคือวันพุธนี้ก็ยังเป็นเกมลีกของไทยลีกอยู่
เออ ครับ
คือคือส่วนตัวผมเองแล้วก็แล้วก็ทั้งทีมเนี่ย คือในเมื่อเรายังมีความหวังยังมีโอกาสคือบุรีรัมย์ยังไม่ได้ชูถ้วยครับผม
อืม
คือตอนนี้ถึงแม้ว่าบุรีรัมย์จะเป็นที่หนึ่งแล้วก็คะแนนนำห่างเราไปเยอะแต่ว่าแต่ว่าคือเราเรายังไม่เห็นบุรีรัมย์ชูถ้วยครับคือคือพูดตามความรู้สึกคือ
อืม
เขายังไม่ได้แชมป์คือยังไง ทฤษฎียังมีโอกาสอยู่ยังไงเราก็ต้องมีความหวังคืออยากให้ให้กองเชียร์ทุกคนหวังแล้วก็คือช่วยกันสนับสนุนทีมเหมือนเดิมก็ชนะชนะด้วยกันเสมอเสมอด้วยกันแล้วก็แพ้แพ้ด้วยกันครับผมยังไงแล้วก็แล้วก็คือทุกคนคือเป็นส่วนร่วมของเมืองทองทั้งหมดก็คิดว่าถ้าไม่มีทุกคนก็คือเมืองทองมาไม่ถึงวันนี้แน่นอนครับผมก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันเชียร์เมืองทองเหมือนเดิมแล้วก็พวกผมจะสู้เต็มที่แน่นอนครับผม
โอเค